สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนสายพานของ vios นะครับ สายพานของ vios รุ่นนี้นะครับ ก็คือ รหัสนะครับ อันนี้ รหัสนะครับ 90916-T2030 นะครับ อันนี้เป็นยี่ห้อของ Mitsubishi ซึ่งสั่งซื้อมานะครับ จะมาเปลี่ยนสาย นี่นะฮะสายนี้ก็นานพอสมควรแล้วนะฮะเป็นแสนกิโล อันนี้ถึงจะไม่เกิดอาการดังนะครับ แต่เราก็ พยายาม ที่จะดูว่า ข้างๆนี่มันชำรุดฮะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสายพาน โดยการ เพื่อให้เกิดประโยชน์และง่ายที่สุดฮะเราก็จะถอดฝาครอบนี้ออกก่อนนะฮะ แล้วก็ตรงนี้นะฮะเราก็คลายเพื่อ ดันได ชาร์จนี้เข้าไปนะครับ ดันไดชาร์จนี้เข้าไปก่อนให้หลวมๆนะครับผ่อนไดชาร์จ ด้านล่างนะครับเนี่ย ล่างรู้สึกว่าจะเป็นเบอร์ อันนี้เบอร์12นะฮะเบอร์12โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาถอดนี่ก่อน ถอดออกนะฮะถอดฝาครอบออกก่อนนะฮะ ถอดฝาครอบออก นะครับเพื่อให้โล่งๆนะจะได้มองเห็นได้ชัดเจน โอเคนะครับแล้วก็ผ่อน ตัวนี้นะฮะตัวนี้จะเป็นน็อตที่รู้สึกว่าเกลียวจะหวานแล้วนะฮะ ตัวผู้ตัวนี้นะฮะผมก็เลยใส่ตัวเมียเข้าไป ก็ผ่อนตัวนี้ก่อนนะครับ อันนี้เบอร์12คลายก่อนนะฮะคลาย อันนี้รู้สึกไม่แน่นโดยซ้ำไปนะฮะ คลายก่อนคลายตัวนี้ก็ ไม่ผ่อนไปเลยนะฮะเราออกมาเลยก็ได้นะน็อตตัวนี้ แล้วตัวนี้หวานนะฮะผมเลยต้องใช้ น็อตเบอร์12ใส่เข้าไป มีคนมาชิมก็ไม่ใช่นะฮะ มาชิมอะไรตอนนี้เนี่ย โอเคทีนี้เราก็ นะครับ เราก็ผลักเข้าไป เนี่ยผลักตัวนี้ไปนะผลัก ตัวนี้ก็ออกให้เกะกะ จริงไม่ต้องออกนะฮะผลักเข้าไปนะฮะนี่ผลักเข้าไปแล้วนะฮะ ผลักเข้าไปสายพานมันจะหย่อนนะฮะ มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะ นี่นะฮะ มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ นะ มันจะมองไม่เห็นนะครับเครื่องมันยังร้อนเนี่ยเพิ่งถอดออกนะครับ มันก็ใส่ไม่ยากนะ ตัวนี้ อ่ะถือไว้ นะครับ มันก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะ การใส่มันก็ไม่ยากหรอกครับ ตัวนี้สามารถที่จะ ดันมางี้นะฮะ มันก็คือ ผ่านมาแค่นี้เองนะฮะผ่านมาแค่นี้ แล้วก็ดึงออกได้เลย ง่ายๆนะฮะแค่นี้ นี่คือสายพานเก่า ที่มองเห็นว่าชำรุดนะฮะ ก็คือแบบนี้เนี่ยมันกินแบบนี้นะ นี่ใช้มาเป็นแสนกิโลแล้วนะครับ เบอร์ที่ใช้ อันนี้เบอร์ รู้สึกว่าเบอร์ก็ไม่ค่อยถูกไม่ตรงฮะอันนี้เคยเปลี่ยนมาแล้วหนึ่งครั้งฮะ เบอร์ไม่เดี๋ยวดูก่อน โอเคนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ดีกว่าเยอะนะฮะ ปึ๊บ วิธีการ ใส่นะครับ แล้วก็ใส่ไป เหมือนเดิม ใส่ลงไปข้างล่างนะให้ นะครับ แต่ตัวนี้ก็ มือมันจะลงไปไม่ได้นอกจากว่า มันยังร้อนอยู่ก็ไม่เป็นไรฮะก็ใส่ตรงร่องก็โอเคในตรงไปแล้วนะ ฝั่งนู้นตรงไปแล้ว อันนี้ก็ให้ตรง นะ มันจะมีร่องอยู่ประกบปุ๊บ นะครับ เสร็จแล้วตรงนี้ก็โค้ง ลบเข้าไปข้างในนะฮะ ลบเข้าไปข้างใน นะตรงนี้ต้องอยู่ข้างในนะครับ อาจจะมองไม่เห็นนะฮะมองไม่เห็นไม่เป็นไร ก็เป็นการ ใส่ง่ายๆฮะใส่พานไม่ใช่ยากเย็นอะไร หลุดไปแล้วตรงนั้นเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ ตรงนี้ยังล้วงมือไม่ได้เพราะเครื่องมันยังร้อนอยู่ สักครู่นะฮะเดี๋ยวแป๊บนึง ร้อนอยู่ โอเคเข้าไปแล้วตรงนี้ นะครับแล้วก็ตึงๆไว้ก่อน เสร็จแล้วประกบนี่นะ ประกบแอร์ด้านล่าง มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะ ตรงนี้ก็ม้วนเข้าไปตรงนี้ต้องดึงให้ตึงขน โอเค ก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะ แป๊บหนึ่ง เป็นลักษณะอย่างนี้ ตรงนี้ก็ต้องดึงต้องให้เข้าที่นะฮะ เป็นลักษณะอย่างนี้ ก็ดึงมา นี่เห็นไหมฮะ ตรงนี้มันจะตรงพอดีเลยมะตรง ปึ๊บ ก็ดึงนี่มา ให้ตึงๆมันก็จะเข้าพอดีเลย โอเคนะครับ อุ้ยร้อน เราก็ดูว่ามันเข้าหรือยัง โอเคครับเข้าเรียบร้อยแล้ว นะครับตรงนี้ก็เข้าเรียบร้อย ครับสายพานของ vios นะครับก็เปลี่ยนง่ายๆนะนี่พูดถึงสายพานด้านหน้านะฮะ ด้านหน้าของ โอเคนะครับ เนี่ยก็เปลี่ยนลักษณะนี้ เสร็จแล้วเราก็ใส่ให้มันตรงที่เดิม นะครับ นี่หมุนค่อยๆหมุนเข้าไปนะฮะ เราต้องดูด้วยความตึงของสายพาน ตอนนี้เราก็ลองขันเข้าไปก่อน ขันให้แน่นไปก่อนนะครับ พอตึงมือไปก่อน ครับทีนี้เราก็ มาส่องไฟดูนะครับ โอเค ขันให้ตึงขันตรงนี้ให้ตึงนะครับ ก็ตั้งแล้วดูก็ต้องดูสายพานด้วยนะความตึงของสายพาน นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ จับไว้ก่อนนะ โอเคถือว่าตึงแล้ว โอเคไปเลยครับ นี่ถือว่าสายพานก็ตึงนะฮะตึงแล้ว นะครับ เสร็จแล้วเราก็ ทำไงต่อ ที่ ครับอันนี้ก็ใส่ต่อนะครับเมื่อกี้ผมถอดออกปึ๊ก น็อตตัวเล็กๆนี่ฮะต้องจับไว้ให้แน่นฮะกันสายขยับ คือตัวนี้ นะครับ จริงการเปลี่ยนสายพานนะไม่เกิน 30 นาทีนะถ้าเครื่องไม่ร้อนนะนี่เครื่องมันยังร้อนอยู่ นะครับ แป๊บนะฮะหมุนเข้าก่อน ต้องหมุนด้วยมือก่อนนะครับเพราะว่าตรงนี้มันซอกมันเล็ก หมุนด้วยมือก่อน เสร็จแล้วเราก็ เล็กสุดนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเบอร์ 9นะฮะ เบอร์ 8นะครับหมุนเข้าให้แน่นนะฮะตรงนี้ โอเคครับ เสร็จแล้วก็ใส่นี่เลยครับ แต่ปลั๊กที่เราถอดเมื่อสักครู่นี้ ตรงนี้ก็เป็นเสร็จนะครับเดี๋ยวเราจะสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ นี่ก็สำเร็จนะฮะไม่เกิน 30 นาทีนะครับแต่ว่าเครื่องมันร้อนจับต้องไม่ค่อยได้ นะครับนี่คือวิธีการเปลี่ยนสายพาน หน้าเครื่องนะครับ รถยนต์ vios นะครับ ง่ายๆทำเองได้นะครับดูสายพานที่มันชำรุดนะถ้าวิ่งไปเป็นแสนกิโลก็ควรจะเปลี่ยน นะครับเดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทเครื่องยนต์ก่อนนะครับถ้า ชอบคลิปนี้โปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง JJ มาแล้วด้วยนะครับ อันนี้ผมสตาร์ทเครื่องยนต์นะฮะเราก็ดูการหมุนของสายพานนะครับ โอเคครับหมุนเราก็ไม่ดังเงียบสนิท นี่คือการหมุนของสายพานตัวใหม่นะครับ เสร็จแล้วเราก็ครอบฝาเหมือนเดิม นะครับ ครอบให้ตรงเลยครับ vios จะสวยนะเครื่องจะสวยเราต้องครอบฝานี้นะครับแล้วก็เช็ดให้สะอาดทำความสะอาดให้เรียบร้อย ทีนี้น็อตเนี่ยผมได้ซื้อมาใหม่นะฮะ วันนี้ ผมสั่งซื้อมา2ตัวเพราะว่ามันหายนะฮะ ถอดไปหายนะครับผมซื้อตัวใหม่มา2ตัว นะครับ เบอร์10ใช่ไหม น็อตเบอร์ใหม่ ตัวไม่กี่บาทแล้วครับแต่ค่าส่งอาจจะแพงนะ2ตัว ก็20ขึ้นไปนะฮะแต่ค่าน็อตไม่ได้แพงอะไร นะ ส่วนที่เหลือก็ใส่ตรงนี้ น็อตเดิม เป็นน็อต ของโตโยต้าแท้นะครับ ใช้เบอร์10นะใส่ให้แน่น นะครับเราต้องใส่ฝานะครับเพราะว่าฝานี้ก็เพิ่มความงดงามให้แก่รถยนต์ของเรานะครับ ก็สวยงามยิ่งขึ้น นะครับ มันก็ดูสะอาดสะอ้านตานะครับ นี่แล้วตรงนี้เราก็ต้องไขให้แน่นนะ ไม่งั้นเสียงมันจะดัง นะครับไขพอตึงมือฮะไม่ต้องว่า แน่น จนเกินไปนะให้ตึงมือใช้ได้ ส่วน2ตัวที่เหลือนะฮะตัวเก่าๆเราเก็บไว้ใช้เผื่อมันหายอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนี่ยเราก็เก็บไว้อย่างนี้นะครับ โอเคนะครับเราก็เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อย นะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ